สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่มังงะเรื่องคุณพ่อจากนรกตอนที่ ยี่สิบเจ็ด กันแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดหลงเข้าดูคลิปนี้สามารถดูคลิปอื่นได้คนตัวอะไรแล้วผมจะแปะไว้ให้นะ ก็โอเค เดี๋ยวเราใช้ใจไปผมไป อืม เสี่ยวฉิง นี่มันก็นานแล้วนะ ทำไมเพื่อนของหลานถึงไม่กลับมาสักทีล่ะ คุณปู่ไม่ต้องเป็นห่วงเขาไปหรอกค่ะ ชูเฟิงเขาแข็งแกร่งกว่าที่คุณปู่คิดเสียอีก ฉันกลับมาแล้ว ชูเฟิง เออเออ เขา บอกมาซะว่าใครที่จ้างให้นายมาทำแบบนี้กับคุณปู่ของฉัน เร็วเข้า รีบบอกมาให้ไวเลย ว่าใครจ้างนายมาฮะ พวกเขาทั้งสองคนครับที่จ้างผมมาในวันนี้ พวกเขาบอกกับผมว่าตราบใดที่ผมฆ่าชายแก่ได้ พวกเขาสัญญาจะให้เงินกับผมมากมายจนนับไม่ถ้วน อะไรนะ แกแกพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน ไม่เคยรู้จักกับแกเลยนะ แกกล้าพูดได้ยังไงว่าไม่รู้จักฉัน แกเองนะที่พาฉันเข้ามาที่บ้านและพาไปซ่อนตัว แต่ถ้าทุกคนไม่เชื่อสิ่งที่ฉันได้พูดไปแล้วก็ พวกคุณสามารถถามแม่บ้านได้เลย เธอสามารถบอกได้ว่าเขาพาฉันเข้ามาจริง มาจริงไหม เจ้าลูกบ้า สิ่งที่เขาพูดมาเป็นความจริงใช่ไหม เออพ่อครับ คือ คือว่าผม ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าจะถูกลูกชายแท้ๆที่เกิดจากน้ำอสุจิของฉัน มาปองร้ายนะ พ่อครับ เออ หุบปากเจ้าลูกบ้า พวกแกทั้งสองคนคุกเข่าลงซะ พ่อครับ พวกเราผิดไปแล้ว มันเป็นความผิดของเราเอง ที่อยากได้ธุรกิจครอบครัวมาไว้ในกำมือ พวกเราผิดไปแล้ว ได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วยเถิด ไปเลยนะ ออกไปต่อไปนี่แกไม่ใช่ลูกของฉันอีก อย่าเสนอหน้าไม่ฉันเอ็ดอีก เข้าใจไหม ออกไปซะ เอาละ เรื่องทั้งหมดก็จบ เพราะงั้นผมขอตัวก่อน ผมต้องรีบกลับบ้านไปหาลูกสาวนะ โอ้ ลูกสาวสินะ ผมเข้าใจแล้ว ถ้างั้นคือว่า ในวันพรุ่งนี้ผมจะจัดงานเลี้ยงเพื่อที่จะตอบแทนทุกคนที่มาเยี่ยมผม ตอนที่ผมป่วยนะ แล้วผมอยากจะเชิญคุณมากที่สุด เพราะงั้นช่วยมาร่วมงานหน่อยได้ไหม ผมอยากจะตอบแทนที่คุณช่วยผมไว้นะ นี่ชูเฟิง นายต้องมาให้ได้นะ และนายอย่าลืมพาพวกเขาทั้งสามคนมาด้วยล่ะ อืม ฉันเข้าใจแล้ว ตกลง ฉันจะมา อ้า เฮ้ย <laughs> ดูเหมือนว่าหลานของฉันจะมีอะไรจะพูดกับนายนะ เพราะงั้นคนแก่คนนี้จะไม่รบกวนหนุ่มสาวละกัน เอาละเราเข้าไปข้างในกันเถอะ แล้วปล่อยให้พวกคนหนุ่มสาวเขาคุยกัน ต่อไปนะครับ คือว่า อืม ชูเฝิงขอบคุณนายที่ช่วยปู่ของฉันไว้ ถ้าไม่ได้นายแล้วก็ปู่ของฉันคง ไม่เป็นไร เธอช่วยลูกสาวของฉันมาตลอด ฉันก็แค่อยากตอบแทน เพราะงั้นไม่ต้องคิดมาก ที่เขาช่วยฉันมาตลอด เพราะว่าเขาแค่ต้องการตอบแทนงั้นเหรอ ฉันคิดมาตลอดว่าที่เขาช่วยฉันมาโดยตลอดนี้เพราะว่าเขาชอบฉันซะอีก อืม ตลอดมาฉันคิดว่าฉันไม่ได้คิดไปแค่คนเดียว เธอพูดว่าอะไรนะ ปะ ไม่ ฉันไม่ได้พูดอะไร <laughs> นี่มันก็ดึกมากแล้ว นายรีบกลับบ้านไปหาชูเหยาเถอะ โอเค แล้วเจอกันนะ อืม อ้าม โอ้โห สบายกันไหมเปล่าเนี่ย <laughs> น่าตลกชะมัดเลย ท่านอาจารย์คุณสนใจกินมันฝรั่งทอดไหม อืม เออเออ ฉันขอโทษจริงๆ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดให้นะ แล้วลูกสาวของฉันล่ะ หลับไปแล้ว แล้วก็ชูเหยาบอกเรื่องสำคัญกับฉันด้วยล่ะ เรื่องอะไร เธอบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเธอ เออ อ๋อ อะไรนะ จะเออ ชิบหายแล้วไม่ได้ซื้อของขวัญให้ลูกที วาบงั้นเหรอ ไปหาเอาเลย ข่า ข่าไว้ให้หมด เฮ้ย เอาอะไรวะเนี่ย เอาไปนะครับ เฮ้ย เมากาว วาร์ปงั้นเหรอ ไปหาเอาเอง ฉันเอาไปไว้ที่นั่นไว้หมดแล้ว ทุกท่านครับ ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่ารูปข้างล่างในทีวีมันคืออะไร อยากให้ผมซูมไหม ผมเห็นแกว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ ฟุ๊บ อ่า อ่า เท่านี้พอ ท่านผู้ชมครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากหรอก ถ้าท่านผู้ชมท่านใดรู้จักก็ผมบอก ผมจะบอกไว้ว่าคุณนั้นไม่ธรรมดาแล้วนะ <laughs> ก็โอเคครับ ก็ไปหน้าต่อไปดีกว่า ก็ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ดูจนจบคลิปผมนะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจผู้แปลด้วยนะครับนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์และอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อๆไปนะครับ ก็โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขอไปด้วยนะครับ หมกกาวนิดหน่อยวันนี้